อดนอนประมาณนี้ พอทดลองอดนอนปุ๊บ เขาก็จับคนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆที่คนหายตัวไปที่น้องพี่ที่พี่เขาหายตัวไป ก็เพราะโดนไอ้เนี่ยแก่จับไป พอจับไปปุ๊บ เขาก็จับไปทดลองให้อดนอน พออดนอนทีนี้คนเราเนื่องไม่ได้นอนมากๆ มันก็เปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนอะไรต่างๆ นานาให้ดูเป็น ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ก็พอเปลี่ยนไปปุ๊บก็แบบ พอเปลี่ยนไปคนเรามันก็ ความอดทนอะ เราไม่ได้นอนมากๆ มันก็อาจจะสติหลุดหรือเป็นอีกตัวหนึ่งได้เลย พอทีนี้ เขาก็เริ่มสืบไปเรื่อยๆว่า พวกนางเอกก็เริ่มสืบไปเรื่อยๆว่า มันจะต้องทำยังไงถึงจะไปหาพี่สาวตัวเอง และอยากจะออกยังไง มันก็อยากออกจากบ้านนี้ นะ หนังก็เริ่มเล่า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 ไปเรื่อยๆว่าในพอเจอเทปเจอพวกนั้นก็เริ่มหาเบาะแสแล้ว ระหว่างก็จะมีผีคงผีมีเพื่อนโดนผีเข้าอะไรบ้างนะ พอหลังจากนั้น ก็คือ ทีมนางเอก เพื่อนนางเอกเนี่ย ไปเหมือนจะเจอห้องใต้ดินลงไปปุ๊บเจอคนที่นอนอดนอนอยู่ เออโดนนอนอดนอนอยู่ก็ พอหลังจากนั้นนะก็รู้ความจริงว่าไปเจอไอ้พวกนั้นอะคือมันเหมือนแบบพยายามอยากจะออกไปแล้ว มันก็มีอาวุธไปเยอะแยะเยอะแยะมากมาย ตอนแรกนางเอกจะไปคนเดียว แต่เพื่อนไม่เอาด้วย เพื่อนก็จะไปด้วยกัน เราจะต้องไปด้วยกันเว้ยเพื่อนกันอะเราก็ต้องตายด้วยกัน เราก็ไปด้วยกันเลย ทีนี้ก็พอลงไปปุ๊บก็เจอพวกคนอดนอนเยอะๆมันเหมือน เราจะเรียกว่าฝูงห่าซอมบี้แล้วกันนะแล้วมันมึงไปเจอฝูงห่าซอมบี้ใช่ไหมมันก็ไล่กัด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 บางคนก็รอดมา สรุปก็คือเจอฆาตกรอีใส่หน้ากากสรุปก็คือฆาตกรเนี่ยมันดูเหมือนโหดใช่ไหมแต่พออยู่นานๆปุ๊บอะฆาตกรมันดูกากไปเลย แล้วเพื่อนมันก็ใช้ค้อนทุบฆาตกรฆาตกรก็ตาย ทีนี้นางเอกเนี่ย ก็เจออีกคนแก่ละที่มันเป็นคนที่ เรียกว่าอะไร เป็นคนที่ จับพี่ตัวเองมา แล้วเหมือนมันกำลังจะกลายร่างเป็นอีกมนุษย์หนึ่ง ไม่รู้ว่ามันใส่ยาหรือใส่อะไรลงไปให้มันกินนะ มันก็กินกาแฟปุ๊บมันก็หนีออกมาปุ๊บ ทีนี้เขาก็เจอทางออก มันก็หนีออกมาได้ และหนังก็จบประมาณนี้ แต่หนังมันเล่ารอยต่อว่าอาจจะมีภาคสองก็คือ อีเจ้าของบ้านมันดูกล้องวงจรปิด เห็นรถยนต์เห็นทุกอย่าง เป็นไปได้ไหมว่า เรื่องนี้จะสร้างภาคสองต่อ แต่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า หนังมันจบปลายเปิดมาก มันจบว่า คนนั้นอาจจะยังไม่ตายก็ได้ หรือตายไปแล้ว หรืออาจจะมีอีกตัวละครหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในหนังเนี่ยหรืออาจจะไม่อยู่ในภาคสองแม่งก็เป็นไปได้ ประมาณนี้จริงๆ จบแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับ Until Dawn ต้องรอดก่อนย่ำรุ่งครับผม